เฮ็ดหยัง
โอ้ยแกงหน่อไม้จ้าเมื่อนี้หันแกงหน่อไม้แซ่บๆยั่วๆจ้า อืม ชีเด็ดเด้อเออเอามึงสู้เข้าไปอีล่ะอืม ใส่ผักคะหนึ่งนัวๆนี่เออเห็นบอ อย่างเลิศแดะฉันสิบอกให้เมื่อนี้ฮะ เออ สิถ่ายคลิปยาวๆให้มึงเลยเด้อมื้อนี้เด้อซูมซูมซูมนี่ซูมนี่เนี่ยมันแซ่บในมันนัวนี่ซูมให้กับเจ้ามึงรบกวนหน่อยจักหน่อยเออสลาดให้เห็นหน้าในคนเฮ็ดนี่ เออมันสิแซ่บคือคนเฮ็ดนี่ล่ะ เข้าใจบอกเนี้ยเอาไปไกลๆเอามาไกลกวนมันสิถูกกองเออ สิมาได้กินก่อนละแกแต่ว่าดีพี่น้องค่ะเออ อันสิได้สาดอีตากล้องก่อนหมู่ล่ะเออ เออ เดี๋ยวบัดนี้ก็จะพักคะลงสุดท้ายสิซิมถือกล้องดีๆ อืมคือนัวแท้ละเอ้ย บ่อยากพ่อประเดกเด้เอาประเดกยิบใส่บ่จักหน่อยบ่อุ้ยเหยาะเกลือจักหน่อยมาถ่ายค่ะซูมให้เพิ่นเมืองนี่เออถอยออกถอยเข้า สิใส่สิใส่เกลือจักหน่อยโอ้ยควันมันถูกกล้องขนาดเออคือดีๆเออยับไปตั้งกล้องให้มันสวยๆเออจะได้กินอีตากล้องกันเด้อพี่น้องเด้อ
ไม่โดน
เออ มือใหม่มือใหม่สิพาดโปกอยู่บนละ อยู่บุนี่เออสิได้จ่ายเงินเดือนอยู่บ่ใส่เกลือก่อนมันจังนัว ปลาแดกใส่เยอะแล้ว ใส่หลายมันสิเค็มอ่ะพอจังนัวจังหน่อยเอาเจาะนี่เดือดเดือดนี่ค่ะแม่ เออไปสู้ไก่เห็นมุมไก่เออยังไม่ได้บอกให้เข้าอย่าเข้า ตากล้องกันดิโอ้ย
เข้า เข้าหัวตะกล้องไปแล้ว
เป็นตาจ่ายเงินเดือนอยู่บ่จ้าเออ ให้ได้ได้ ครัวโอละเวงเนาะต้องแบบนี้ล่ะ บนหัวประเด็ก ประเด็กขวดมดอ่ะ สูบเอ้ยจะได้เอาประเด็กยิบใช้จักหน่อย มันก็สิเหม็นมือนี่แหละก็สิบ่อยากจับประเด็กดิจักหน่อยก่อน
เค็มละ กูยังเติมคนกับปลาแดกแค่เกลือ
<laughs> อ้ายอย่าเจ้าบ้าเออนัวกันนัวให้มันสุกๆก่อน นางจะได้เจ้าโบเมนเขียว กินได้ก็กินกินไม่ได้ก็สาดทิ้งหัวยากพี่น้อง
หมาเจ็ดโตหัว
อืม เด็ดผักคะก่อนอันเป็นยังคือได้เอาเตาถ่านเตาแก๊สมดจ้ะ โอ้ตาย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  โอ้สิฮูอีบอกคือ หนามปักมือเนาะบัดเนี้ย ก็สิเด็ดเอาเด้อ อันใดแก่กับบ่เอาเด้อจ้า เออ เข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะทุกคนค่ะ ค่อยเด็ดเอามันแก่ค่อยก็บ่เอา หลายอยู่ซื้อมาหลายอยู่สองกับ อืม ถ่ายจากแปดนาที เออ ยัวๆจ้ะยัวๆบดๆจ้า อะซูไม่เพิ่นมึงหม้อเนี่ยนี่กดแล้วนี่เออ ซูไม่เห็นหม้อ เตาถ่านด้วยนะจ๊ะหอมนะคะยั่วนะคะเธอ เออเนี่ย นัวปลาแดกแล้วค่ะเดี๋ยวไปซื้อตับป่านะคะยั่วๆค่ะ กลัวอลเวงค่ะตามใจฉัน ว้ายไปหาแล้วใส่แล้วปะเนี่ย เอากินก่อนเอาพักก่อนเป็นยัง ที่ได้ออกไป โทรยังบ่ได้ได้ลองโทรมึงเตือนติดต่อให้แน่บ่รับ มาได้ยังรวดเลอะอ่ะ ทักไปให้แน่ คุณสอนอ่ะ บ่อยากถามมึงว่ารวดมาหรือบ่ว่าสิถามชิกลองมึง เฮ้ยอันนี้มันคืออยากแก่ใช่ล่ะ แก่บ่เอาเนาะ มันหลายอยู่ใส่พวกนี้กับจิ๊บขายเลยนะ เอามาควบควบคักๆก่อนเขี่ยวคักๆก่อน ขนาดใส่คุณกระทะเดี๋ยวนี้มันยังอยากติดติดกระทะ ผู้ใดอย่าด่ามาเด้อจ้าบ่ได้มากินน้ำก็ดี แซ่บแหงพี่น้องอมล่อมอมล่อม ซุปมาเมื่อใกล้ๆซุปนกสิตักถ้ามึงสู้มาใกล้ๆซุปนี่ อมล่อมอมล่อมมาดิมาเมืองที่เด็ดตอนฮุบผักคะลงเด้อบัดนี้เด้อ เดี๋ยวพอเด็ดผักคะก่อน พวกเจ้ามาทำมึงตอนเด็ดผักคะลงเด้อบัดนี้เด้อ ที่เป็นแบบใดที่เด็ดนะ อืม มันหลายอยู่ หลายอยู่กันเอาใส่หลายๆฮุบผักคะลงแล้วก็ปิดเนาะบัดนี้ฮะเออ จบไลฟ์จะดูที่เด็ดตอน หุบผักคะลงก่อนนะ แป๊บนึงค่ะ น้ำหน่อไม้มันกำลังออกกำลังกลมกล่อมน้ำเฮ็ดกำลังออกกำลังแซ่เขียว เพราะว่าให้มันรสชาติกลมกล่อมเข้าใจบ่ถ้าเฮ็ดปุ๊บแล้วปรุงปั๊บมันจังบ่กลมกล่อมเข้าใจบ่ เออ สติหุบผักคะลงก่อน ผู้ใดเห็นคลิปนี้ล่ะ น้ำลายไหลค่ะฉันบอกเลยค่ะเฮ็ดจังได๋ก็น้ำลายไหล บ่ไหลได้ใด เมนูเด็ดปานนี่ แซ่บปานนี่ แกงหน่อไม้ยั่วๆจ้า โอ้ย ยอดมันไปเสยล่ะ แกงหน่อไม้แบบยั่วๆเลิศๆ ฉันฮุบอันนี้ลงแล้วก็เซตเลยพี่น้อง ลูกโดดกระไส้และยั่วๆเลยค่ะ ก็ให้ทุกคนดูไปเลยนะคะความสวย โอ้ตาย ถ่ายยาวๆแล้วก็ไปตัดเอา กี่นาทีแล้วคะ หกแล้วเหรอเออแป๊บนึง นี่นะคะแม่ค่ะยั่วๆเด้อ นี่ เออก็อยากติดเต่าอยู่ได้เฮ้ยเห็นบอลนี่เห็นบอลนี่ความเข้มข้นเห็นบอล เราเคี่ยวแล้วมันก็จะเข้มข้นถ้าเราปรุงเลยมันก็จะไม่เลิศทุกคนใจบอเอาหม้อลงเลยมันก็บอเลิศ อย่างเลิศแบบนี้ฮะ ซิมอีกก่อน จักหน่อยบอกประเดี๋ยว
ลุงซิม
หันนัวแหละนะ
แต่มันเย็นมัน
เลือกเกลือจักหน่อยก่อนมันเสียนมันสิเค็มเนาะมันสินัวเลิกเนาะ
มันเย็นมันกะนัว มันเย็นมันกะนัว
เออยอดจักหน่อย มันยังโบนัวนี่ล่ะข้าจะเฮ็ดมันแซ่บๆนี่แหละเนาะเออ เฮ็ดก็ต้องเฮ็ดแซ่บๆบ่แซ่บก็บ่ต้องเฮ็ด เออโอ้ตาย เอากินจนว่าเลียถ้วยคุณ
อย่าเจ็บหลัง
โอ้ยเค็มป่ะดิ
น้ำเปล่า
อย่าเจ็บหลังเป็นโรคไต เค็มหลายเกลือน้ำ
ชัดหน่อยแหวะ ใส่เกลือละเค็มป่ะดิ
ใส่ซิมอยู่หันไปซิเกลือมันเข้มหน่อย พอแล้ว ผมได้ละ
แป๊บดึงแป๊บดึงให้มันอนาก้อน เกลือก็คือมาใส่หน่อยเดียวหนึ่งก็คือเค็ม อืมพอ อืม ใส่นี่ลงไปก็คือจะเรียบร้อยนะคะ แซ่บนัว
เออใช่ใช่โอ้ตายหมดแล้ว
หมดแล้ว ก็อยากนัวเลอะอยู่นะ จะไปเอาน้ำมาใส่นิดนึงมันอยากนัวเลอะเธอ แป๊บนึงนะมัน มันอยากนัวเลอะนัวหรือเออ คุเกลือลงหลาย แป๊บนึงค่ะ เออ มันอยากนัวลึกกันนะแป๊บนึงใจเย็นๆ เคี่ยวคักๆ เด็กกับเกลือในเด็กมาได้ดิ เดือดรอบนี้ก็คือจบค่ะเสร็จค่ะ เออ อมล่อมมาเนี่ย จักเชื่อและนับมึงเด้อกันซิมค่ะ มุกนี่ลงคนนี่สวดเลยค่ะแม่ ยั่วๆเลยค่ะเสร็จแล้วก็สิทำความสะอาด โอ้ยยั่วๆยั่วๆแม่ยั่วๆค่ะ เอามันกระจายกันก่อนเด้อ นี่แหละเขาเรียกว่าแกงเปิ๊บ ภาษาลาวแกงแบบลาวๆยั่วๆโอ้ยทานกันขึ้นเรือหลายใช่แล้วปะเนี่ย ปลาทูกับมดเนาะบ่มีปลาทูเนาะ ยั่วๆโอ้ย ซิมก่อน แซ่บค่ะแซ่บเนี่ยอีดอกปอกปายอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามกำลังใจด้วยนะครับเมนูวันนี้นะคะแกงหน่อไม้ค่ะกินแล้วก็จะเลียถ้วยเลียจานค่ะแม่ค่ะสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ